สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ กับช่วงบรรยากาศยามเย็นครับวันนี้ครับ พามาชมกับ เจ้าศรรามครับ เป็นทายาทของไอ้มดแดงครับ SK 520ครับเนี่ยนะครับ เป็นพ่อวัววัย32 ปีครับ ไอ้32 เดือนครับ <laughs> วันนี้มาพัฒนาโครงสร้างครับ ให้กับแม่วัวขาวครับ ยังนิ่งอยู่ครับนี่ช่วงนี้
เอาดีๆ เหยียดละเหยียดละ เหยียดให้เที่ยวออกมาแล้วมีแรง ไปไป ไปขึ้นข้างนี้มันไม่ได้หรอกไปข้างหลัง
นี่ครับ
เดินดีๆเดินดีๆไปอีกไปอีก
คุณน้านงครับเป็น
ขึ้นงั้นไม่ได้
เจ้าของพ่อวัวครับ ช่อง JK เกษตรฟาร์มครับนี่ครับ โอ้ ยากครับ แบบนี้
ไปข้างหน้ามันจะได้ที่ไหน
ต้องฝึกตลอดครับต้องมีผู้ฝึก ผู้บอกครับ บางทีก็ พ่อวัวก็ ยังไม่ค่อยเก่งครับ เราคอยฝึกคอย บอกครับ ฝึกให้เป็นครับนี่ครับ ได้นะนงได้ ฝึกครับแล้วก็ได้บอกครับ นี่ก็ ถามว่าแม่วัวนิ่งไหมครับช่วงนี้ก็นิ่งนะครับ แม่วัวไทยใหญ่เนาะพี่เนาะ นี่ครับเป็น แม่วัวไทยใหญ่ครับสายพันธุ์ไทยใหญ่ครับ
หันมาดีๆ เอาเลยฮึบ จีดาปองเอ้ยมันไม่ใช่ฮับกับมิดหรอก เอาปีใหม่เลยหยุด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 เออหยุด มาหยุด
ดูครับตัวใหญ่มากครับ วัย32 เดือนครับ
หยุด หมดเลยเด้อนะเลิกไปหน้าจ้ะ
โอเคครับผมขอบคุณครับขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามครับกดไลค์กดแชร์ครับให้กับช่อง Surin Farm พาทัวร์ด้วยครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ครับกับผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ